ก็ต่อสายสัญญาณแล้วก็ให้มันไปโชว์ที่ DCS ก็ทำโปรแกรมอีกทีหนึ่ง เนาะ Modbus อันนี้เราไม่ใช้ ก็จะมี Modbus ให้เราเลือกกรณีที่ จริงๆอ่ะมันมีสัญญาณอะไรเยอะมากกว่านี้ นะครับ ก็สามารถใช้งานที่ Modbus ได้นะครับ Software Setting อันนี้ไม่มีอะไร เป็นการเซตค่าของตัวซอฟต์แวร์นะครับ About Kappa ก็จะบอกว่าตอนนี้ Kappa มันใช้เวอร์ชันไหนอยู่ กรณีที่ในอนาคตมันมีอัปเกรดอย่างเงี้ยจะได้รู้ว่า ของเราอัปเกรดหรือยังอะไรเงี้ยครับ อย่างเงี้ย อัปเกรดล่าสุดก็คือเดือน 11 เมื่อประมาณปีที่แล้วปลายปีที่แล้วนะครับ เนาะหมดละ config ต่อเลยไหม
ต่อเลยครับ
ถัดไปก็เป็น calibrate นะครับ calibrate อันนี้เราทำไปแล้วก็คือจะ calibrate ตัว Kappa Kappa ก็คือเราจะทำทีละลายอย่างเงี้ย เราทำที่6นะครับ ก็จะมี consistency pair ให้เลือกว่าเราจะเลือก ชุดไหน อย่างเช่นชุดหนึ่งมันจะ sweep ตั้งแต่ 0.25 จนถึง 0.15 ชุด 2 ก็คือ 0.22 ถึง 0.13 อะไรเงี้ยครับ อันนี้เราก็เลือกเอาว่าช่วงไหนที่มันดีที่สุด ครับ ที่สำคัญก็คือถ้าเราต้องการใส่ค่า gain offset ก็มาใส่ที่ตรงโมเดลนะครับ กรณีที่เราคำนวณแล้วว่าเฮ้ย เราได้ gain offset เท่านั้นเท่านี้ก็มาใส่ตรงโมเดลนะครับแล้วมาใส่ตรงนี้ อันนี้เราสามารถเลือกได้ห้าโมเดล อันนี้โมเดลของเราที่เรา calibrate ในตอนนี้ กรณี ในอนาคตถ้าเรามีการเปลี่ยนชนิดของเยื่อหรือเปลี่ยนเกรดหรือ นู่นนี่ก็สามารถมา calibrate ใหม่แล้วใส่ช่องอื่น หลังจากนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะเอา อันไหน
Consist pair เมื่อกี้ที่เราเลือกก็คือไอ้หน้าเมื่อกี้เรามาใส่ช่องนี้ใช่ไหม
ใช่ เนี้ย เราเลือกอัน3มันก็จะมานี้ ถ้า default ของมันมันก็จะเป็น1 1 1 1เนี้ยครับ แล้วก็ตัว detector ก็เลือกเอา เนี้ยเขาเลือกอันที่1แล้วแต่เราเลือก เราจะเปลี่ยนได้ไงก็คือกดไปที่ตัวมัน แล้วก็ใส่เข้าไป นี้ที่ไม่ save นะ นะครับ อีกอันหนึงก็เป็น brightness ของ Kappa เราไอฝั่ง bovine เราไม่ได้วัด brightness เราก็ไม่ทำอะไร เราก็จะไปดูที่ตัว นี่ครับ ก็จะมีโมเดลอันนี้ที่เรา calibrate ไว้ที่เราเก็บตัวอย่างและ calibrate ไว้นะครับ CS parameter อันนี้ก็จะเป็นการ calibrate ตัว consistency นะครับ อันนี้เราก็ทำไปละ เก็บตัวอย่างแล้วให้ lab เขา test สำคัญก็คือ sample collection ก็คือจะเป็นการเก็บ sample ต่างๆนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น result ถ้าเราอยากดู sample ไหนก็เข้าไปดูอย่าง cup 1เนี่ย ก็จะบอกว่าเก็บเวลาไหน ค่า kappa เท่าไหร่ อะไรเงี้ยครับ อีกอันหนึ่ง config timer หมายความว่าอะไรก็คือ อะไรหมายความว่าอะไร นี่ หมายความว่าเราตั้งเวลาที่จะให้มันเก็บตัวอย่าง อย่างเงี้ยเขาอาจจะตั้งไว้ที่วันเก็บตัวอย่างวันที่7เนี่ยครับ จะเก็บทุกวัน เก็บทุกสัปดาห์เนี่ยครับ ถ้าเราเก็บทุกวันปุ๊บเวลาตรงเนี้ย ถึงเวลาที่เราตั้งไว้ปุ๊บมันก็จะเก็บตัวอย่างให้เรานะครับ อันเนี้ยถ้าเราอยากจะตั้ง timer ให้กด on แต่ถ้าไม่ตั้งก็ให้กด off อันนี้ที่เราใช้กันประจำก็คือ เป็น manual นะครับ manual ถ้าเราอยากจะเก็บ sample ไหนก็กด on sample นั้นนะครับแล้วแต่อันหนึ่งที่ระมัดระวังก็คือตัวข้างล่าง status ของ cup off เนี่ยคือหมายความว่า cup พร้อมที่จะเก็บตัวอย่างไม่มีตัวอย่างผสมอยู่ ถ้ามัน on แสดงว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในละ เราต้องเอาตัวอย่างออกก่อนแล้วถึงจะมา กด แต่ถ้าเราไม่กดตรงนี้มันก็จะ on อยู่ตลอด มันจะไม่เปลี่ยนจนกว่า โอเปอเรเตอร์จะมากด off นะครับ เพื่อยืนยันว่าเฮ้ยตอนนี้ไม่มีตัวอย่างค้างนะอย่างเงี้ยครับ นะ อีกอันนึง เป็นตัว detect ไอตัว cup test cup test คืออะไรก็คือกรณีที่เราอยากจะลองว่าเฮ้ย ตัวเครื่องเนี่ยสามารถ เลือก จะบอกไงเดี๋ยว
ขับได้ตรงไหม
ครับตรงไหมอะไรเงี้ยครับ อย่างเช่นพี่จะ test ให้ตัวเครื่องไปที่ cup 5ก็กดไปหมายเลข5แล้วกด test นะครับ มันก็จะเลื่อนไป ที่ตำแหน่งหมายเลข5